เป็นอีกหนึ่งเกมที่จบลงด้วยความน่าผิดหวังของพลพรรคเดอะกันเนอร์หลังทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอทีมบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตัน3-3 โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาอาร์เซนอลได้ลงเล่นเป็นคู่แรกของพรีเมียร์ลีกในคืนวันเสาร์ที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาเวลาตี 2 ตามเวลาประเทศไทยทำให้พวกเขามีโอกาสทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปเป็น 7 คะแนนเนื่องจากทีมเรือใบสีฟ้ามีโปรแกรมต้องลงเล่นใน FA คัพรอบรองชนะเลิศอย่างไรก็ตามลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้ากลับทิ้งโอกาสทองหลุดมือออกไปอย่างน่าเสียดายเกมนัดดังกล่าวพวกเขาตกเป็นฝ่ายตามหลัง0-2 ตั้งแต่ 15 นาทีแรกก่อนจะได้ประตูตีไข่แตกจากกาเบรียลมาติเนลลี่และถึงแม้ครึ่งหลังอาร์เซนอลจะโหมบุกอย่างหนักแต่พวกเขากลับโดนทีเด็ดจากลูกเซตพีซทำให้โดนทิ้งห่างเป็น 1-3 ก่อนที่ช่วงท้ายเกมมาตินโอเดกาดกับโบโยซากาจะทำคนละ 1 ประตูช่วยให้ทีมไม่แพ้คาบ้านได้สำเร็จแม้ครึ่งหลังอาร์เตต้าจะส่งบรรดาตัวลูกลงสนามมาเกือบหมดแต่ทว่าประตูที่ 2 กับ 3 ของทีมมันมาช้าเกินไปทำให้ต้องจบเกมด้วยผลเสมอโดยเกมที่ดูเหมือนจะเป็นงานหมูสำหรับอาร์เซนอลกลับกลายเป็นวันที่น่าผิดหวังอย่างเหลือเชื่อจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือพวกเขาโดนนำไว้ตั้งแต่ 30 วินาทีแรกจากจังหวะออกบอลผิดพลาดของอาร์ลอนแรมสเดลนายทวารที่ฟอร์มดีมาตลอดฤดูกาลดันจ่ายไปติดเท้าคาร์ลอสอัลคาราสก่อนจะโดนยิงสวนตัวเข้าไปทำให้อาร์เซนอลเริ่มต้นเกมได้อย่างน่าลำบากมิหนำซ้ำนาทีที่ 14 ยังมาโดนทีโอวอลคอตเด็กเก่าของพวกเขาซัดหนีห่างไปอีกยิ่งตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่คืนที่ง่ายสำหรับพวกเขาถึงแม้ท้ายที่สุดจะมาตามตีเสมอได้สำเร็จไม่พังคาบ้านต่อทีมบ๊วยแต่ผลเสมอในเกมนี้มันไม่ใช่เรื่องที่น่าพอใจแต่อย่างใดและนับตั้งแต่ที่ทีมเสียวิลเลียมซาลิบากองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสไปจากอาการบาดเจ็บตั้งแต่เกมที่พบกับสปอร์ติ้งลิสบอนในเกมยูโรปาลีกเชื่อหรือไม่ว่าหลังจากนั้นมาไอ้ปืนใหญ่ไม่สามารถเก็บ clean sheet ได้เลยเป็นเวลา 5 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วและเป็นการเสียไปถึง 9 ประตูพูดกันตามตรงณเวลานี้ล็อบโฮลดิ้งยังไม่สามารถแทนที่ของซาลิบาได้เลยคุณภาพของทั้งคู่มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่หากจะไปโทษโฮลดิ้งที่เป็นตัวแทนของซาลิบาคนเดียวก็คงจะใจร้ายเกินไปหน่อยเพราะดูเหมือนว่าคู่ขาของเขาอย่างกาเบรียลมากันเยสก็ฟอร์มหลุดๆไปในระยะหลังเช่นกันขณะที่ฟาบิโอ วิเอร่าที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนที่ของกรานิตชากาที่มีอาการป่วยก่อนเกมก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังเห็นได้ชัดว่าเขายังไม่พร้อมเป็นตัวหลักให้กับอาร์เซนอลวิเอร่าไม่สามารถเล่นร่วมกับซินเชนโกและมาติเนลลี่ได้ดีเหมือนกับที่ชาก้าเคยทำได้จึงทำให้ฝั่งซ้ายที่เป็นทีเด็ดมาตลอดลดความอันตรายลงอย่างเห็นได้ชัดผลเสมอในเกมนี้หากจะมองในแง่ดีนี่เป็นอีกครั้งที่ได้เห็นสปิริตทีมและจิตวิญญาณนักสู้ของนักเตะอาร์เซนอลแต่หากจะมองในแง่ร้ายก็คือพวกเขาสะดุดเสมอมาแล้ว 3 นัดติดต่อกันทำให้ตอนนี้นำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เพียง 5 แต้มแต่แข่งมากกว่า 2 นัดซึ่งถ้าหากเรือใบสีฟ้าเก็บ 2 เกมที่เหลือได้ก็จะทำให้พวกเขาขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงทันทีดังนั้นตอนนี้เป็นทางด้านแมนซิตี้ที่กุมชะตาแชมป์อยู่กับมือเพราะถ้าหากพวกเขาชนะทุกเกมที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ก็จะส่งพวกเขาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 5 ใน 6 ฤดูกาลหลังสุดส่วนทางเดียวที่จะทำให้อาร์เซนอลกลับไปมีลุ้นอีกครั้งก็คือพวกเขาจะเป็นต้องบุกไปเก็บ 3 คะแนนที่เอติฮัดสเตเดียมให้ได้ในกลางสัปดาห์นี้ที่ทั้งคู่ต้องพบกันซึ่งถ้าหากเกมนัดดังกล่าวไอ้ปืนใหญ่ไม่ได้ 3 คะแนนคงต้องบอกว่าอาจจะเป็นฝ่ายเรือใบสีฟ้าที่ปาดหน้าคว้าแชมป์ไปครอง